Motion Elements. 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 Motion Elements.
Motion Elements. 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 Motion Elements.
เราแวะผ่านมานะคะ เจอกับคุณป้า คุณป้าชื่ออะไรคะ
อุ้ยไม่เอาอะยาย
<laughs> อันนี้ขอมาชมสวนของคุณป้าเนาะ เราเจอบอนสวยๆเยอะเลย เนี่ยค่ะ เรามาดูเคล็ดลับของคุณป้านะคะ ปลูกยังไงสวยมากเลย คุณป้าใส่อะไรบ้างนี่ มาดู
ป้าก็ใส่ไข่ใส่นม แล้วแต่
ใส่ไข่นะ ไข่ไก่ใช่ไหม
ไข่ไก่น้ำซาวข้าว
กระเทาะเปลือก กระเทาะออกมาเป็นเปลือกเหรอคะ
ป้าผสม
เปลือกไข่
น้ำเลย ผสมน้ำแล้วก็บี้ลงไป มีน้ำซาวข้าว มีพวกผงชูรสอะไรเงี้ยเติม แล้วก็เครื่องดื่มบำรุงกำลัง
เครื่องดื่มบำรุงกำลัง
อย่างละนิด
ผสมในน้ำนะคะ
จ้ะ
ผสมกันแล้วก็รดเหรอคะ
รส
เนี่ยนะคะ คือแบบสวยมาก ใบใหญ่มาก อันนี้คุณป้าบอกว่าวังทอง
ครับ
Motion Elements.
เขาเรียกว่าอันดามัน
ชื่อ ชมพูอันดามันนะคะ ตัวนี้
ใช่ แต่ว่า
สวยมากเลย
อันนั้นจะเป็นสร้อยแสงแดง
สร้อยแสง สร้อยสังวาลอะไรอย่างงี้
นั่นแหละนั่นแหละ บางคนเขาก็จะชื่อจะเรียกไม่ค่อยเหมือนกัน
ทับทิมบุปผา
นางกิรินีเทวีไหมคะ
เกาสุริยา
นางเกาสุริยาค่ะ นี่นางเกา
โอ้นี่ป้าเลี้ยงเองเลยเหรอ
จ้ะ
อ๋อนี่ที่บ้านเราก็มีใช่ไหม
หนูไม่เคยเห็นนะคะคือมันแบบมันแปลกตามาก
อันนี้เขาเรียกอะไรป้า
วาสุกี
ค่ะ
วาสุกีอ๋อ
ป้าคะ
ที่เราไปซื้อมาเป็นลูกมา
เนี่ยแหละไม่รู้จักชื่อ ลูกสาวซื้อมาแล้ว
บอนเก่ามากจริงๆค่ะคือแบบ
เขาก็ไม่ได้ถาม
ตัวนี้อะไรครับ
อันนั้นบอนกาบ จะชื่อวิรัญญาหรือเปล่าไม่รู้ซื้อมาแล้ว
อ๋อ
ชื่อเขาหายไป
อันนี้คุ้นๆนะ อะไรนะตัวนี้ค่ะ
ใช่เพชรพันล้านไหม
มีวันทอง
ป้าก็ไม่
ค่ะน่าจะใช่เพชรพันล้านใช่ค่ะ
ใช่ไหมป้าก็ไม่
โอ้ยเยอะอยู่
อันนี้เขาเรียกเหมือน
อันนี้
อันนี้เลี้ยงนานแล้วเหรอครับ
ซูเปอร์แมน
ซูเปอร์แมน
ป้าก็เลี้ยงเรื่อยเปื่อยแหละมันเป็นบอนบ้านๆแล้วลูกบางต้นเขาหามา
อันนี้นางไหม
นางไหม
นางไหมหรือพระนคร มีชายชนด้วย คุณป้าเพิ่งน่าจะเลี้ยงเนาะชายชน
เพิ่งจะยังไม่ถึงปี
อันนี้น่าจะกุมภกัน
ใช่ใช่
<laughs> ตัวนี้น่าจะไม่รู้ชื่อนะคะนี่
นี่แหละไม่รู้เหมือนกันบางเขาซื้อมาเนี่ยเขารู้แต่ก็ลืม
อันนี้สวยมาก
อันนี้ป้าเอาไอ้ที่ไปแลกเขามานะชายชนน่ะ
บับเบิ้ลเหรอคะ
ต้นนี้ยอมเอาชายชนไปแลกเขามา
ชื่ออะไรคะ
เขาเรียกไก่แก้วมาลัยทอง
อู้นี่เหรอคะ นี่คือไก่แก้วเนาะ มาลัยทองเพิ่งเคยเห็น
ป้ายอมเสียชายชนไปต้นหนึ่งไปแลกเขามา
<laughs> ชายชน แรกแถวไหนคะ
แลกกับหลานๆเนี่ย
ตัวนี้เขตอะไรครับ
วายสุกีสวยมากเลย อันนี้ป้าเพิ่งเลี้ยงเนาะ
ก็ในขายปีนี้แหละก็เพิ่งซื้อเขาไว้นี่แหละ
ตัวนี้
นี่แหละตัวเดียวกับใบใหญ่ใบมันนั้นอะ
สวยมาก อันนี้ก็คือมาเลี้ยงใหม่
เลี้ยงใหม่
นี่ไดโนเสาร์
วังทองอันนี้
นี่ก็วังทอง
น้อยไดโนเสาร์น้อย
วังทอง
ต้นเหมือนอันนั้นน่ะ
เอฟป้าได้ไหมเนี่ย
คะ
เอฟได้ไหมคะ <laughs> ปล่อยไหมคะ
ต้องถามลูกสาว
ของลูกสาวหมดเลย
ไม่ ของลูกสาวลูกสาวเขาเป็นคนหามาให้
โห ลูกสาวคงไม่ปล่อยแน่เลย
รอให้โตอีกนิดสิเดี๋ยวเขากลับมาก็รอให้โตอีกนิดนึง
ค่ะ
ค่อยมาดู
อันนี้วังทองอันนี้อะไรนะคะ
จะมาถูกไหมล่ะ
ค่ะ เขาเรียกสร้อยแสงแดงเนี่ยมันต้นเดียวกับต้นใบใหญ่
ตัวนี้ สร้อยแสงแดง วังทอง
อันนั้นนะกระบี่
กระบี่อ๋อจังหวัด
จังหวัดกระบี่
หลงมามันก็เลยแวะมาเรื่อย
กระบี่ อันนี้น่าจะกินนารีไหมคะ
ไม่ใช่ฮองเฮา
นี่คุณป้าเขามีเยอะเลย อันนี้น่าจะลูกของ
ไม่ใช่ลูกอันเนี้ยมันเป็นลูกไม้
อ๋อลูกไม้
ซื้อเขามาแหละแต่น่าก็ไม่รู้ชื่อหรอกแต่ก็เป็นลูก
ตัวนี้อะไรอะคะ ขุนศรีไหม
ไม่รู้ป้าจำชื่อไม่ได้
ป้าขุนศรีโคจคง
ใช่ไหม
ใช่
มันคล้ายๆมันคล้ายๆกับพวกไอเนี่ย
ใช่ไหม หรือนารายณ์เรืองภพ
ฮกหลงอะไรเงี้ยนะ
น่าจะขุนศรีโคชคงเนาะ
นั่นแหละป้าก็ไปขอซื้อหน่อเขามาเพิ่งจะแตกหลอดขึ้นมา
คล้ายๆนารายณ์
ครับ
อันนี้น่าจะอะไรนารายณ์เรืองภพหรือฮกหลง
น่าจะฮกหลงนะ
ฮกหลงเนาะ
เนี่ยเอาทำไมเส้นเขียวแล้วอันนี้ทำไมเส้นขาวป้าก็ไม่เข้าใจเหมือนกันเนี่ย
อันนี้กัดสีแล้วค่ะป้า
อ๋อ
เขากัดสีคือเขาจะมีหัวใหญ่อยู่ข้างล่าง
หกหลง
ใช่
เนี่ยอีต้นเนี้ยต้นนี้เพิ่งไปแล
ตัวนี้น่าจะฮกหลง
กเขามาเนี่ย
ถ้ากัดสีแบบนี้เลยเรียกน่าจะเป็นฮกหลง
แต่เขาไม่ได้แดดไงสีเขาเลยไม่เข้ม
ตอนนี้น่าจะเหมือน นารายณ์เรืองภพ
ใช่ไหม
แล้วก็มีขุนศรีโคชคง
อืม
ตัวนี้ใช่ไหม
มานายัน มานายัน มาแล้ว
อันนี้ไก่ตัวงาม
ไก่ตัวงาม
ไก่ตัวงาม
ดูได้ดูได้หันมาได้
เขานะ เขา กลัวเขาหัก
ไม่ เขาใบเขานานแล้วอันนั้นน่ะ
นี่ ไก่แก้วตัวงาม กัดสีลายสวยมาก
ป้า ป้าเพิ่งจะไป
เพิ่งเห็นของจริง
ล้างหัวเขา
เพิ่งเคยเห็นของจริง <laughs> กัดสีได้สวยมากค่ะ
อ๋อ
ทุกคน
แต่บาง บ้านนะเขาสีแดงจะเข้มกว่านี้นะของป้ามันอยู่แบบถ้า
เขาไม่โดนแสงมั้งตรงนี้นี่
เช้าอะแสงแรงนะ แต่ทีนี้ป้าก็ ถ้าแรงมากใบก็จะไหม้
ใช่ค่ะ แต่ป้าก็เลี้ยงนอกตู้เลยเนาะ ก็ยังสวยมีหนอนบ้างไหมคะ วัชพืช
อ๋อมีสิต้องคอยระวังเนี่ยบางทีมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยตัวเล็กตัวน้อยอะไรเงี้ยมาแอบมา
อ๋อนี่ไง มาแล้ว แล้วก็
ชิม
มาชิมแล้วก็จับไปปล่อยเลยใช่ไหมคะ
บี้สิต้องบี้ทิ้ง <laughs> ต้องทารุณหน่อย เนี่ยอันนี้ก็ไอ้นี่เกา
<laughs>
ทางเกา ลูก
ค่ะ คุณป้ายังไม่ปล่อยนะคะ <laughs> ทุกคน
อ๋อ ก็ไม่ค่อยรู้ราคาหรอกป้าก็ไม่รู้ราคาถ้าเป็นบอนบ้านๆป้าก็ขาย100
ต้องรอก่อนนะคะ ค่ะ
200อะไรป้าก็ขายแบบนั้น
อันนี้
แต่ถ้าเป็นบอนประเภทนี้ป้าก็
บอนบ้านเนาะใช่ไหมหรือชื่ออะไรนะ
ยังไม่ อืม นี่ไงบัวแดง
บัวแดงบอนบ้าน
อืม
ต้องค่อยๆเลี้ยงเข้าไปอะนะ
จองได้ไหมคะ <laughs> ตัวนี้ จองลูกสาวไว้
อ๋อ
ตรงนี้ป้าปล่อยไหม
ไหน
ตัวช้าพวกบอนกาบใช่ไหม
ตัวเช้า
ใช่
อันนี้นานยังคะเลี้ยงนาน
เนี่ยอยู่มาพร้อมกันเนี่ย3-4กระถางเนี่ยมาพร้อมกัน
เพิ่งมาปีนี้
ปีนี้
ใช่
ป้าคะอันนี้เลยค่ะ
อันนั้น หนุมานขัดสมาธิ
อืม สวยมากกัดสีแล้ว
หนูตัวนี้อะไร
แล้วแต่เราแหละ
เหมือน เพิ่มแร่ธาตุให้อาหารเนาะ
ใช่ เราก็คอยมองดินบ้างก็ผสมพวกขี้วัวอะไรเงี้ยแต่อย่าไปผสมเยอะ
อืม ขี้วัว คือเล็กน้อย
ต้องใส่น้อยๆแต่บางทีป้าก็หนักมือใส่ไปซะ
หนักมือ
ใส่ไปซะ บางทีมันก็จะออกแบบเฉาๆไปเลยเริ่มจะเค็มจัดอะไรเงี้ย
สวยมาก แดงอะไรนะโลกันเหรอ
เขาเรียกหอกสัตโลหะ
หอก หอกสัตโล
อืม
หะ
ลองไปนั่นดูป้าตอนแรกเขาก็บอกชื่อมาป้าก็ไม่ค่อยป้าก็ลองส่องเข้าไปแล้วกดหาอ๋อมันใช่ตัวนี้จริง
นี่ หอกสัตโลหะอันนี้ตอนยังไม่กัดสีเป็นแบบนี้ อันนี้กัดสีแล้วใบกัดสี
ๆเพิ่งแตกหลอดมาได้3
สวยมาก
วันนั่นแหละเพิ่งจะกัดสี
อืม อันนี้ วังทองใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
สวยมาก อันนี้น่าจะใบแก่หรือว่ากัดสีแล้วคะ ถ้าแดง
กัดสีหมดแล้วนะแต่มันเพิ่งแตกหลอดขึ้นมามันจะเป็นใบอ่อนนะ
อันนี้คือใบอ่อน
ใช่ใบแก่มันจะเป็นสี
อันนี้ใบแก่แดง
ไปไหน
อันนี้คือแก่มาก
กระบองเพชรจะปากมือ
ใช่
ๆสวยมาก เนี่ยค่ะ มีแต่สวยๆทั้งนั้นเลย
บางคนเขามองเข้ามาล่ะเขานึกว่าจะเป็นบอนพวกบอนกอแต่เปล่าหรอกต้นใบมันใหญ่เท่านั้นเอง
ใช่
ป้าเลี้ยงยังไงมันก็ไม่แตกกอ
เพราะอะไรเนาะ
เนี่ยต้นเนี้ยปีที่แล้วแต่หัวเขาก็ดูหัวขนาดนี้นะแต่เขาก็ไม่แตกขึ้นมา
เขาน่าจะแบบเป็นบอนโบราณ
ป้าถ้าสมมติว่ามันหน้าหนาวบอกเงี้ยมันใบมันจะหายไหมมันจะเหลือง
โอ้เขาจะพักตัวช่วงหน้าหนาวไม่หาย
ไม่หาย
ก็อยู่อย่างนี้เลยเหรอ
ไม่หายของป้าไม่หายนะของป้าสมมุติว่าใบเนี้ยนะถ้าเกิดเขาแก่นะเดี๋ยวเขาก็จะแตกหลอดขึ้นมาใหม่
ฤดูหนาว
อ๋อแต่ว่าไม่หาย
ช่วงหนาวคือเขาไม่
นะ เออ
ไม่ทิ้งใบ
ทิ้งใบเลย
ไม่ ป้าก็ว่า
ปกติจะทิ้งใบแล้วก็เหลือแค่หน่อ
อ๋อ
อืม
ถ้าเรามันอยู่ที่เราดูแลบำรุงดินแล้วก็ถ้าลมไม่แรงเกินไป
อืม เขาไม่ชอบลมไม่ชอบน้ำแฉะเกินฝน
ใช่ น้ำแฉะก็ไม่ได้
เขาชอบแบบร้อนชื้นร้อนแต่ชื้นนะคะบอน
ใช่
ครับ ครับ
ตัวนี้อะไรนะ ตัวนี้อะไรนะคะ
ไม่รู้จักชื่อป้าลืมชื่อลูกสาวนะเขาชอบ
ไม่ใช่ปีกกินนารีปะ
ใช่ไหม จะเป็นกุสุมาไหมใช่แม่กุสุมาไหมนี่จะเป็นต้นนี้
ไม่ใช่
ตะละโอ้น่าจะคล้ายๆแม่ตะละแม่กุสุมาค่ะ
ใช่ไหม
ตอนกัดสีใช่ค่ะ
ป้าไม่ค่อยสันทัดชื่อเขา
แต่เขาชอบฟอร์มกรเนาะ
อันนั้นเอามาก็ยกกอมาน่ะ
คือไม่แยก อืม
มายากเหมือนกันนะ เอามาแบบเขาใส่กระถางเล็กๆให้มาแล้วเราก็มา
มาเปลี่ยนเนาะ
เพิ่มกระถาง มาเปลี่ยน
เราต้องเปลี่ยนกระถางทุกๆกี่เดือนคะ
แล้วแต่เราว่าเขาเป็นหน่อไหมเขาโทรมไหมถ้าดินเขาโทรมมากๆเราก็รื้อดู
อืม รื้อออกมาดูหน่อเลย
ใช่ใช่ ถ้าเกิดเขายังแข็งแรงยังใหญ่ยังงามแบบนี้เราก็ไม่ต้องไปยุ่งกับเขาแค่เติมดูยาฆ่าแมลงเติมถ่านเติมอะไรลงไป
เติมถ่าน
ถ่านเขาบอกว่า
อ๋อคุณ
มันช่วยให้
ป้าเติมถ่านด้วย
ลดกรดนะแล้วก็แบบ
ลดกรด
กันแมลงกันอะไรประมาณเนี้ยนะ
อืมทุกทุกอันคุณป้าเขาจะใส่ เนี่ยค่ะถ่านด้วยเนาะ
ทาน
แล้วก็มีปุ๋ยคอกและอะไรขาวๆโรยไว้อะคะ
ยาฆ่าแมลง
อ๋อยาฆ่าแมลงเหรอ
บางทีฉีดแล้วป้าก็ใช้โรยเอาโรยบางๆมันจะได้
อืม อืม
กันเอาไว้บ้างมดบ้าง
กันเชื้อราเนาะ เชื้อราในดิน
เชื้อราเนี่ยอาจจะมีแต่ป้าก็ใส่ถ่านนะ ถ้าต้นไหนไม่ดีป้าก็จะลองรื้อดูอะไรเงี้ย
ถ่านอืม อืม แล้วดินของป้านี่เป็นดินแถวบ้านซื้อมา
ป้าซื้อ ป้าซื้อมาแล้ว
ดินก้ามปูใช่ไหมคะ
บางทีได้มามันก็ไม่ใช่ก้ามปูบางทีมันจะเป็นแกลบเป็นขุยมะพร้าวเป็นดินขุยมะพร้าวเป็นแกลบแล้วเราก็ขึ้นอยู่กับเราเอามาผสม
อืมเราก็มีสูตรของเรา
ใช่มันไม่ใช่หรอกเราก็อยากได้ก้ามปูแต่เราไปซื้อมาแล้วมันไม่ใช่ก้ามปูไง
<chuckles> อืมสวยมาก
ไปกับ
อืม
โอ้อยู่ไกลนะ
ใช่ แต่ไม่ค่อยไกลหรอกค่ะขี่มาเรื่อยๆก็นิดเดียว
ตอนแรกจะไปดูเนี่ยที่เมนบุรี